พระพุทธโสธรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ลอยน้ำในตำนานแต่ครั้งรัชกาลที่ 5 ภาพถ่ายหลวงพ่อโสธรจากป้ายจัดแสดงขั้นตอนการอนุรักษ์โดยวัดโสธรวรารามวรวิหาร ร่วมกับกรมศิลปากรในการปฏิบัติงานอนุรักษ์หลวงพ่อโสธร พระพุทธโสธรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ลอยน้ำในตำนานแต่ครั้งรัชกาลที่ 5 พระประธานในพระอุโบสถวัดนี้เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดนี้นับถือมาก มีคนมานมัสการไม่ขาดและมีการไหว้ประจำปีกำหนดในวันเพ็ญเดือน 12 ถึงวันนี้มีเรือมาเป็นอันมากนอกจากไหว้พระมีการออกกรานและแข่งเรือ พระดำรัสสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสคราวเสด็จตรวจคณะสงฆ์ในมณฑลปราจีนบุรีพ.ศ. 2459 โดยพระประธานในข้อความข้างต้นคือ พระพุทธโสธรหรือ หลวงพ่อโสธร แห่งวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติความเป็นมาของพระพุทธโสธรนั้นมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบันทึกไว้ในพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารเมื่อเสด็จประพาสมณฑลปราจีนบุรีรศ. 127 พ.ศ. 2451 ตอนหนึ่งว่า พระพุทธรูปว่าด้วยศิลาแลงทั้งนั้นองค์ที่สำคัญว่าเป็นหมอดีนั้นคือองค์ที่อยู่กลางดูรูปตักและเอวงามทำเป็นทำนองเดียวกันกับพระพุทธเทวปฏิมากร แต่ตอนบนกลายไปเป็นด้วยฝีมือผู้ที่ไปปั้นว่าลอยน้ำก็เป็นความจริงเพราะเป็นพระศิลาคงจะไม่ได้ทำในที่นี้ พันเอกหลวงรณสิทธิพิชัยอธิบดีกรมศิลปากรดำรงตำแหน่งพ.ศ. 2493 ถึง 2498 บันทึกเรื่องการสำรวจของโบราณในเมืองไทยเกี่ยวกับพระพุทธโสธรว่า หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักกว้าง 1.65 เมตร สูง 1.98 เมตร เป็นพระพุทธรูปที่บูรณะขึ้นในปลายสมัยอยุธยา หรือต้นสมัยรัตนโกสินทร์และช่างผู้บูรณะนั้นเข้าใจว่าจะเป็นฝีมือช่างผู้มีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคอีสาน ประวัติที่ข้าพเจ้าพึงกล่าวได้นั้นมีเพียงเท่านี้และที่กล่าวนี้โดยอาศัยวัตถุที่เห็นเท่านั้น นายตรีอมาตยกุลอดีตหัวหน้ากองวรรณคดีกรมศิลปากรก็กล่าวถึงพระพุทธโสธรไว้ในเรื่องนำเที่ยวฉะเชิงเทราว่า พระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ลงรักปิดทองมีขนาดสูง1เมตร94เซนติเมตรหน้าตักกว้าง1เมตร65เซนติเมตรเท่าที่ตรวจดูรูปภายนอกซึ่งลงรักปิดทองไว้ปรากฏว่าเป็นพระพุทธรูปฝีมือช่างแบบลานช้าง หรือซึ่งเรียกกันเป็นสามัญว่า พระลาว พระพุทธรูปแบบนี้นิยมทำกันมากที่เมืองหลวงพระบาง ในประเทศอินโดจีนฝรั่งเศสและทางภาคอีสานของประเทศไทย จากพระบรมราชวินิจฉัยและความเห็นข้างต้นพอจะสรุปได้ว่าหลวงพ่อโสธรไม่ได้ทำขึ้นในจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ได้นำมาจากที่อื่นเพราะองค์พระทำด้วยศิลาแลงเป็นพระพุทธรูปฝีมือแบบชาวล้านช้างหรือที่เรียกว่า พระลาว ได้บูรณะหรือสร้างขึ้นในปลายสมัยอยุธยาหรือต้นสมัยรัตนโกสินทร์ ภาพ หลวงพ่อโสธรพระประธานภายในพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร หนังสือประวัติของพระพุทธโสธรพิมพ์โดยนายทองใบผู้พันมีบทสัมภาษณ์เจ้าคุณพระเทพกวีวัฒน์เทพศิรินทราวาสอดีตเจ้าคณะมณฑลปราจีนบุรีระหว่างปี 2472 ถึง 2442 ได้ความต้องกันเป็นส่วนมากว่าพระพุทธโสธรเดิมที่เกิดปาฏิหาริย์ลอยมาตามกระแสน้ำจากทางเหนือลำแม่น้ำบางปะกงนั้น เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิแกะด้วยฝีมือ ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ 2 คืบเศษ ข้อที่ว่าจะลอยมาจากแห่งหนตำบลไหน ตั้งแต่เมื่อใดยังไม่มีใครสอบสวนได้ความส่วนที่ว่าพระพุทธโสธรลอยตามน้ำมาจริงหรือไม่ ท่านเชื่อว่าจริง โดยมีเหตุผลพอจะสันนิษฐานได้ว่า พระพุทธโสธรองค์นี้เป็นพระพุทธรูปแกะด้วยไม้โพธิ์ซึ่งเข้าใจว่าสร้างขึ้นโดยฝีมือชาวเวียงจันทน์หรือลาวนครเชียงรุ้งหรือลาวโซ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะเคยทราบมาว่าพวกลาวชาวพื้นเมืองที่กล่าวนี้นิยมสร้างพระพุทธรูปด้วยไม้โพธิ์และน่าคิดว่า พระพุทธรูปลอยน้ำมาจากทางเหนือลำแม่น้ำบางปะกง นอกจากนี้ยังมีคำบอกเล่าเกี่ยวกับพระพุทธโสธรปรากฏในประวัติหลวงพ่อวัดบ้านแหลมว่า มีพระพุทธรูปสามองค์ที่เป็นพระพี่น้องกันคือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบางพลีสมุทรปราการ และหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทราลอยน้ำมาจากทางเหนือของไทย ภาพ พระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรขณะดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์